ต่อจากคลิป Phantom Balloon Boy ที่ผมบอกว่าที่มาของพวกหุ่น Phantom ในเกมภาค สาม นั้น ไม่เคยมีบอกไว้อย่างแน่ชัด แม้แต่คุณสกอตคอร์ตันเองก็ยังไม่เคยออกมาบอกเลย แต่มีแฟนๆ ได้ตั้งทฤษฎีที่มีความเป็นไปได้ และได้รับความนิยมมากที่สุดในหมู่แฟนๆ ไว้อยู่ สี่ แบบ นั่นก็คือ หนึ่ง อาจจะเกิดจากภาพหลอนจากสภาพแวดล้อม เพราะว่า Fazbear Frights มีทั้งควันพิษกลิ่นเหม็น และแสงกระพริบจนทำให้เราเห็นภาพหลอนหรือพวก Phantom ในขณะทำงาน สอง พวก Phantom นั้นอาจจะเป็นเงาของเด็กที่ตาย และยังวนเวียนอยู่ในหุ่นเก่าๆ เพื่อรอการปลดปล่อยในมินิเกมภาค สาม สาม พวก Phantom อาจจะเป็นภาพในหัวของวิลเลียมออฟตันที่เคยฆ่าเด็กจนโดนภาพหลอนของวิญญาณตามหลอกหลอนไม่เลิก และตัวเอกเราก็ดันซวยไปเห็นด้วย สี่ พวก Phantom นั้นอาจจะเป็น เอ ไอ จำลองคล้าย เอ อาร์ และ วี อาร์ เอาไว้หลอกลูกค้าที่เข้ามาในบ้านผีสิง หรือเอาไว้ตรวจจับผู้บุกรุก นั่นก็เป็นสาเหตุว่าทำไมพวก Phantom ถึงฆ่าเราไม่ได้ แต่มันจะพังระบบของเราแทน และคุณคิดว่าทฤษฎีไหนดูมีความเป็นไปได้มากที่สุด สามารถคอมเมนต์พร้อมบอกเหตุผลมาได้เลย